หมู่บ้านปางเรือของเรานะครับ มีใครครับมีมาเลยครับตอนนี้มี 7-8 ทีมเอง นะครับฟุตบอลเรานะครับ16
ของภัยของ
ทีม นะครับ
ภัย FC เชิญนะครับ เขามี
ไฟบอกแล้วว่าถ้าใครไม่มาจะหักประกันทีมนะครับคนที่ไม่มาตอนนี้มีอยู่8ทีมเอง นะครับท่านสจกำนันของเรานายกมิโชคของเรานั้นนะครับได้มานั่งรอนานแล้ว นะครับ
ของภัย FC เชิญนะครับของภัย FC
กอมอเตอร์เสื้อเขียวๆได้อยู่หน้าเรียนต้นสนหน้าเรียนเชิญเลย นะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าท่านแต่งชุดอยู่ นะครับเรียนเชิญมาเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ตั้ง 24 คู่ด้วยกันนะครับเรากลัวว่า มันจะมืดนะครับไฟสนามเรานั้นไม่สามารถที่จะช่วยท่านได้นะครับเพราะว่าเวลาต้องเป็นเกมนะครับเพราะว่าระเบียบกติกาเขามีอยู่แล้วนะครับ
จ่าไม่มาคนเดียว ลูกทีมมันหนา
ครับโอเคนะครับถือว่า นะครับพอดูได้นะครับถือว่าไม่เต็มเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว KP ประภัยบอกว่าเดี๋ยวไปหักประกันทีมเอานะครับก็ขอเรียนเชิญท่านประธานนี่แหละครับแต่ท่านผู้ใหญ่ได้ไป ทำกล่าวเปิดตรงโน้นนะครับท่านนะครับสจนะครับประธานกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรท่านกำนันสมบัติจิตโอสถอาจารย์ชูชีพและก็ท่านนายกมีโชคเกษมสุขนะครับขอเรียนเชิญเลยไม่ลอยให้ผู้ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับไม่ลอยผู้ใหญ่ตัวหนึ่ง
ท่านสท
จ่าไม่มาคนเดียว ลูกทีมมันหนา เรียนประธานในพิธี ท่านกมลสินเมือง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรที่เคารพ ข้าพเจ้า นายสมเกียรติชินศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านปางเรือ ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติ พวกเราเป็นอย่างสูง ที่กรุณาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธี การจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล7คน ระดับประชาชนทั่วไปปางเรือคัพครั้งที่ 1 ในวันนี้ ข้าพเจ้า ขออนุญาตรายงานถึงความเป็นมาของการจัดการ ขอสังเกตดังนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เสริมสร้างวินัยในตนเอง สร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในกลุ่ม คนรักการออกกำลังกาย เพื่อให้หลักการดังกล่าวข้างต้นบรรลุสำเร็จผล จึงได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล7คน ระดับเยาวชนทั่วไป ปางเรือคัพครั้งที่ 1 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อจัดซื้อตู้ น้ำเย็นให้กับนักเรียน 2. เพื่อปรับปรุงสถานที่ประกอบอาหารกลางวันของเด็กนักเรียน 3. เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนให้นักเรียน บัดนี้คณะผู้จัดการแข่งขัน คณะกรรมการตัดสิน และนักกีฬาได้มาพร้อมกันแล้ว ณ ที่นี้ ข้าพเจ้าขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าว เปิดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ระดับเยาวชนทั่วไปปางเรือคัพครั้งที่ 1 ในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านกำนันสมบัติกิจโอสถ กำนันตำบลคลองแม่ลาย เรียนท่านนายกมีโชค นายก อบต.คลองแม่ลาย ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ สมเกียรติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่7ท่านสมาชิกอบต.คณะผู้จัด งาน พร้อมทั้งผอ.โรงเรียน แขกผู้มีเกียรติกับผมรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล7คน ระดับประชาชนทั่วไปปางเรือคัพ ครั้งที่1ณสนาม โรงเรียนบ้านปางเรือ จุฬานุเคราะห์ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน ผมต้องขอชมเชยผู้นำชุมชนคณะกรรมการจัดงานที่ตระหนักและเห็นความสำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เสริมสร้างวินัย ตนเองสร้างความรักสร้างความ สามัคคีในหมู่คณะและเป็นการ ยกระดับ ความสัมพันธ์ในกลุ่ม คนรักการออกกำลังกายอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนรุ่นใหม่ ให้ห่างไกลยาเสพติดเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไป จาก ได้กล่าวรายงานมาเมื่อสักครู่กับผมในฐานะเป็นประธานฝ่ายฟุตบอลของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็มาได้เห็น การจัดงานครั้งนี้สนามก็เป็นน่าชื่นชมนะครับสนามนี่ เป็นสนามที่ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีพร้อมทั้งมีไฟฟ้า เวลาการเล่นเวลาค่ำมืดก็ยังเล่นได้อันนี้ก็ต้องขอชมเชยคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องสนามให้ ได้เป็นมาตรฐานอย่างดีในการแข่งขันวันนี้นักกีฬาที่ได้ทราบว่ามา หลายทีมนะครับ การแข่งขันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกเรา ได้รับความบาดเจ็บหรือ กระทบกระทั่งก็ขออภัยให้กันเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาในวันนี้ ที่ได้มาร่วมจัดการแข่งขันก็ เห็นเป็นที่น่าชมเชยเป็นอย่างยิ่ง และขอวันนี้ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาปางเรือครับครั้งที่1ณ บัดนี้ครับ
ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านนะครับสจ.กมลสินเมืองของเรานะครับท่านกำนันสมบัติกิจโอสถ นะครับแล้วก็ท่านนายกวิโชคเกษมสุขเราวันนี้นะครับให้เกียรตินะครับกับชาวบ้านปางเรือของเรานะครับที่มาร่วมในการเปิด กีฬานะครับปางเรือครับครั้งที่หนึ่ง นะครับวันนี้นะครับถือว่า นะครับเรามีการถ่าย YouTube ด้วยนะครับวันนี้รู้สึกว่านะครับอาจารย์ของเรานะครับมาจับไปดูย้อนหลังได้ทุกๆคู่เลยสำหรับวันนี้นะครับ24 ทีมด้วยกัน 24 คู่ด้วยกันสำหรับวันนี้ นะครับรวมแล้วนะครับ2 วันนะครับตกอยู่ที่50กว่าคู่ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมีอาวุโสด้วยแล้ววันพรุ่งนี้ก็น่าจะสนุกกว่านี้เยอะแล้วก็จะมีระดับเยาวชน นะครับระดับไม่เกินอายุ12 ปีแล้ววันพรุ่งนี้ นะครับชาวบ้านบางเรือของเรานะครับก็ต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์นะครับหลายๆแหล่นะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับปางเรือครับในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะท่านนะครับสจ.กมลสินเมืองนะครับท่านนายกมีโชคเกษมสุข นะครับและท่านกำนันสมบัติกีโอสถ นะครับวันนี้เราพร้อมกับนะครับชาวสปอนเซอร์ทั้งหลายๆที่ผมได้นะครับได้เอ่ยไปเป็นระยะระยะแล้วนะครับต่อไปนะครับฟุตบอล นะครับ คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับน้อง PRFC กับ Rock Motor นะครับต่อไปนะครับพร้อมแล้วนะครับก็ลงวอร์มได้เลย นะครับลงวอร์มได้เลยนะครับคณะกรรมการของเรานะครับก็จะได้เรียกท่านนะครับได้ เปิดทำการแข่งขันต่อนะครับก็ถือว่าเราเข้ามาในคู่ที่ 4 แล้ว นะครับถือว่าวันนี้นะครับนักกีฬาทุกๆทีมก็คือเป็นคู่แปดนะครับเราจะรู้ว่านะครับฝีเท้า ของท่านนั้นระดับไหนนะครับบอกว่าบอลนั้นนะครับเป็นต่อก็แพ้ได้ นะครับถือว่านะครับมันเป็นลูกกลมๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับทั้งสองทีมที่เอ่ยนามไปนะครับ ลงวอร์มเลยได้เลยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับกรรมการของเราก็จะได้เรียกนะครับนักกีฬานั้นนะครับได้แข่งขันต่อนะครับ และขอบพระคุณนะครับทีมสปอนเซอร์ หลายๆแหล่เลยวันนี้รู้สึกว่าจะ30นะครับรายชื่อด้วยกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมเองนั้นนะครับได้ติดป้ายไว้
ขอเชิญผู้จัดการทีมขาเปี้ยมาที่
ขอเรียนเชิญนะครับผู้จัดการทีมขาเปี้ย